แล้วถ้ามึงถ้ามึงโดนด้วยคนดูก็ต้องโดนด้วยดิเราต้องโดนไปด้วยกันดิมึงมึงจะแบบไปโดนคนเดียวก็ไม่ได้ป้าแสดงว่ามึงอ่ะคิดว่าคนดูไม่ใช่พวกแล้วไอ้โง่
เอ้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมสงสารเขาที่เขาต้องมารับเรื่องอะไรเครียดๆผมอยากให้เขามีความสุขในการดู
เกี่ยวทำไมไม่เกี่ยว อ้าวไอ้เหี้ยอ้าว
stream ผมต่างหาก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทุกสุขด้วยกันน่ะไม่เข้าใจตรงนี้หรอ
เอ้า แนวทาง <laughs> ไม่ผมจะให้เขามีความสุขอย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเขาอยู่ข้างผมอะ
ไม่ได้ต้องสุขทุกข์ด้วยกันเราเจออะไรมาแย่ๆเราก็ต้องไปด้วยกันดิ
อะไรที่ <laughs> อะไร อะไรที่แย่ๆต้องให้เขาได้พักได้ผ่อนเอาง่ายๆคือเอาเวลาครึ่งชั่วโมงไปหาอะไรที่จะลงใจดีกว่า
ไม่เกี่ยวมึงมั่วแล้ว เรื่องเครียดก็มีเรื่องสนุกไปในตัวเหมือนกันคิดในแง่ดีเสมอในโลกมนุษย์อะถ้าคิดแต่แย่เรื่องร้ายๆมันก็ไม่ดีดิ
เอา
โลกมันก็จะเศร้าอะดิ
คิด ผมไม่ได้คิดอะไรเลยผมยังหัวเราะอยู่เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ดิคิดอย่างนี้ไม่ได้ดิเซิร์กไม่ดีนะ
เกี่ยวไม่เกี่ยวพี่
เกี่ยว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  เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
<laughs>
อ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เริ่มไม่ฟังพี่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจเดี๋ยวพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
เอ้า พี่ผมผมฟังพี่ตลอดแต่ถ้าอะไรที่เราคิดไม่ตรงกันเราก็ต้องไอ้นี่ส
ไม่ได้มึงต้องคิดตรงกับพี่ดิไม่ได้อย่างงี้มึงไม่ฟังพี่กูก็รู้แล้วว่ามึงเปลี่ยนไปเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ย
ิ ไม่ได้ไม่ได้โคอันนี้ อันนี้โบราณครับคืออันนี้
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ย
ไม่ได้พี่พี่ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่รับฟัง
ไม่เป็นไรเว้ย ไม่รับฟังกูไม่รับฟังใครทั้งนั้นกูฟังแต่ตัวเอง
ได้ไม่ได้ที่คนอื่นพี่ยังรับฟังเลยน้องตัวเองพี่ต้องรับฟังมากกว่าดิจริงไหม
ไม่จริงอ่ะ
อ่า โอเครู้เรื่อง
User left your channel.
รับเรื่องเลยแบบนี้
มาเล่นเกมดิ
เออ โอ้ยพี่ไปเป็นอเวนเจอร์อวกาศอะไรของพี่ไงก็
อวตารคุยอะไรไม่ได
มันฟาร์มไอ้ผมเห็นจุกเล่นสนุกจัดไอ้เหี้ยจุกไปแล้วนะ
้
ผมเห็นอะ
อยู่ไม่อยู่อยู่ไงไอ้โจกโจกโจกขอเสียงน้องน้องน้องรักพี่
เมื่อวานไอ้เหี้ยอยู่
อะไรพี่
ไหนเห็นไหม เห็นไหม
มาเล่นมาเล่นเพราะว่ามันไม่มีอะไรเล่นเปล่า
อ่ะมึงฟังมึงฟัง อ้อนน้องรักพี่
คือ
Channel.
ครับพี่
อ่ะมึงดู
User was moved out of your channel.
อะไรเนี่ยพี่หมายถึง
มันอุ้ย
อ่ะ
User was moved out of your channel.
มึงดูแค่นี้มึงดูแค่นี้เซิร์กมึงดูแค่นี้เว้ยมึงดูแค่นี้เว้ย
มัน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 ไม่มีที่ว่างสำหรับผมมันเล่นได้สี่คน
มีเดี๋ยวกูออกไปอยู่กับมึงเลยนี่มาเดี๋ยวกูออกไปอยู่กับมึงสองคนเดี๋ยวกูทิ้งไอ้พวกระยะเพี้ยนี้อยู่ข้างหลังไม่ต้องกลัวบ้านกูหลังใหญ่มาเดี๋ยวกูปั้นของให้แป๊บเดียว
มัน มันเล่นได้สี่คน ไม่เอาพี่ ไม่เอาพี่เรา ผมรอพี่ได้เสมอเกมต่อไปอะ
โอ้ แล้วเธอจัด ตี น้องรักพี่
User was moved to your channel.
ครับพี่
เออเห็นไหม
User was moved out of your channel.
เซิร์ฟน้องรักพี่
เอาอยู่พี่
ไม่อยู่
พี่ผมอยู่ข้างพี่ดิเสมอดิเมื่อกี้
ผมถามพี่แล้วปวดกลุ่มเฮดหรือปวดกลุ่มเฮิร์ต
ไอ้เซิร์กมันทิ้งกูไอ้เซิร์กมันทิ้งกูไอ้เซิร์กมันทิ้ง กูไอ้ตีไอ้เซิร์กมัน
User was moved to your channel.
ทิ้งเราอ่ะมึงดูดิ
โอ้โห
เรื่อง
นี่ไงมันไม่มาเล่นกับเรานี่ไงมึงดูดิ
ถึงเรื่อง
เพราะว่าไอ้เซิร์ฟบอกแล้วพี่ไอ้เซิร์ฟบอกว่ากูละปวดเฮดกลุ่มเฮิร์ต บอกเนี่ย
<laughs>
ก็เลยไม่เล่นเกมนี้
เฮ้ยไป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 ไอ้นี่กันไปไปทำไอ้นี่กันหน่อยดิตี
กูคู่เลยอ๋อไอ้เชี่ยโทนี่บินหลายไอ้สัตว์
ไอ้ตีชวนตี
เออ
ไอ้เซิร์ฟมันบอกมันไปอยู่กับไอ้นี่ไม่หรอไอ้
หน่อย อะไร
อะไรนะไอ้เอซฟเนี่ยมันไปคุยกับเอซฟเนี่ยหรอ
ไป เออผมเล่นเกมกับเอฟอยู่ตอนนี้
มันเลยไม่ว่าง อ้าวมันก็อยู่ในพีเอสนี่ไง
ไปแต่ผมเล่นผมเล่นได้ผมเล่นได้อะไร
เอาพีเอสบอกไอ้เซิร์ฟทิ้ง
ผมคุยกับพวกนั้น ผมก็คุยกับพวกนั้นในเอนี่ดิสคอร์ด
มึงเห็นลูกพี่กูไหมล่ะ
เอซฟแก๊งแตกอ่ะ
ไม่มึงเห็นลูกพี่กูป่ะ
<laughs>
มึงเห็นลูกพี่กูป่ะกูถามมึงหน่อยมึงเห็นลูกพี่กูป่ะลูกพี่กูอะลูกพี่กูอะ
ใคร ใครอ่ะ
อยู่คนเดียวอะ
คนไหนอ่ะ ใครอ่ะ
ลูกพี่กูอะ
ใครวะ
เอามึงลืมเขาไปแล้วไงไม่ใช่
พี่ตูนเนี่ย
พี่พัดเนี่ยนะ
เออ
มาวนถ่ายสาบสูบเนอะ หายสาบสูญ
มึงรู้ไหมมึงมึงรู้ไหมคำพูดคำพูดพี่กูพูดว่าอะไร
หายสาบสูญไปแล้ว
สุดท้ายเหรอคำพูดสุดท้าย
พูดว่าอะไร
คำพูดสุดท้ายเอส
สุดท้ายก่อนไป
กูจะไม่ทิ้งมึงไปไหนเพราะว่ากูได้เมียที่เซิร์ฟมึง
เออ
อืม
เออ
ตอนนี้ไปแล้ว
ไปแล้ว
ตอนนี้ กูคนหายไปแล้วคนหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เออมือขวามือขวาเขาก็ยังไม่รู้เลยว่ามือขวาเขาก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยเชียร์แตมเนี่ย
พอได้เบียร์ไปแล้วได้เบียร์ไปแล้ว ได้เมียแล้วไปแล้ว
ว่าเขาไปไหนแล้วเนี่ย
เขาไปต่างประเทศเขาไปแล้วเขาไปเที่ยวแล้ว
เออ ไปแล้วรับแล้ว
เลี้ยงลูกแล้วตอนเนี้ย
บอกว่า กูลากูลาวงการอะไรอย่างกูไปแล้ว
ไอ้ตีไปลงนี่กัน
ไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขวดตี้มาเดี๋ยวป่ะ
โอ้โห ไอ้เหล็กหมดเย็ดแม่
เด็กบ้านกูเป็นร้อยเลยอะ
ก็ไปดิก็ลั่นดิ
ก็ลั่น
อ่อนก็ลั่นดิในตู้ในตู้เวสอะ
อ้าวแล้วทำไมกูไม่ แล้วจะไปรออะไรล่ะ
แต่ตู้พี่ติเขาไม่แชร์กันเลยนะกูกูวันนั้นที่เขาขโมยของ
โอ้ไปตีเก
ไปแป๊บนึง
กูไปอ่ะ
ย
นะพี่เดี๋ยวผมไปปรึกษาปัญหาชีวิตไอชิโร่แป๊บ
กูไม่มีอะไรเลยควาย
โอเคโอเคน้อง
วันนั้นกูไปเปิดของตู้เขาเขาไม่แชร์ให้กูไม่ทำอะไรบ้างเขาเลยอ่ะ
พี่ตีก็แชร์บ้านหน่อยดี
User left your channel.
กูไม่มีอะไรของไอ้ควายมึงถามพีเอสได้เลยโง
เล่นด้วยกันได้ไง อ้าวไม่ก็เล่น่ด้วยกันแล้วไม่แชร์
มึงโง่ยังวะ
แล้วมันแชร์ไม่ได้ไงเอ้ย
ไอ้ตีมันอยู่กับกูไอ้ควายอย่างโง่ดิไอ้เหี้ยไอ้ตีมันอยู่กูตลอดฟาร์มเข้าบ้านกูตลอดมีแต่พวกมึงอ่ะไม่อยู่
ไอ้ควายโง่จัด ไอ้ควายเล่นแยกไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
ก็คือไอ้เหี้ยอ้อนมันบินเดี่ยวอ่ะพูดตรงอ่ะ
เมื่อวานเมื่อวานนี้เว้ยตีกูพามันไปที่อะไรกูต้องขอร้องมันอ่ะคือจะโซโล่ให้ได้อ่ะคือจะจะจะแบบไม่ไปอ่ะ
โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่ง
ว่าแล้วไอ้ไม่ไอ้อ้อนมันเป็นอย่างนี้แหละพี่มันชอบบินเดี่ยวอ่ะชอบบินเดี่ยวจัดเลย
เอาหัวไหมโกเตะเอาหัวมา เอาหัวมาหัวมา
ไอ้หมาเย็ดแม่นี่มัน
เย้ตกแต่งมีนาฬิกาด้วยว่ะเฮ้ยไอตีนาฬิกาตายลางลางไม่ดีที่บ้านไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ลางไม่ดี
อะไร
ไม่ได้เขาบอกว่าถ้านาฬิกาตายเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราไม่เดินมึงออก
ไหน
เนี่ยนาฬิกาตายเนี่ยมึงดูด้านซ้ายมึงดิ
ห่วย
ออกเออ
ห่วยเอ้ยอ่ะงั้นเอาเอาอ่ะล้างมือ อ่างล้างมือเวลาเราไปอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาล้างมือ
โบราณก็ถือแล้วมึงก็เชื่อหน่อยก็ดี
เพิ่งวางเองบอกนาฬิกาตายแล้วมันอาจจะ
อะไรอ่ะเป็นชื่อญี่ปุ่น
ไม่ตายก็ได้
ปืนเฮียอะไรน่ะ
ถ้าทำไมกูลงมาปุ๊บเลือดกูลดเลยไว้สัตว์ตรงเนี้ย
Survival Prodigy คืออะไร
ร่างกายเราจะพังกันหมดร่างกายเราจะพังมาหมดเดือนนี้ร่างกายเราจะพังกันหมดกดด้วย ไอ้ตีสไนกูยิงหกพันห้ามึงยิงเท่าไหร่บอสตัวเนี้ยเต็มยัง
ห้าพันเก้า
หกเก้าเลยเหรอ
ห้าพันเก้า
อ๋อห้าพันเก้า ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมมึงยิงห้าพันเก้า
ใช่
ใส่กระสุนเทียร์ยังกระสุนสูงกระสุน
ยังไม่ใส่
ลองใส่ไหม
ใส่กระสุนระดับสองอยู่เลย สตีลอยู่เลย ไอออน
อะไร
ไม่ลงมาเลยตัด
ก็นี่ไง
มันจะดึงไงมันไม่ลงมา
มึงยิงเท่าไหร่แบบเนี้ยมึงยิงเท่าไหร่ ไอ้ตีสไนมึง
ยังไม่ยิง ตัวธรรมดาดอกพันห้าพี่
โอเค
วิหายไปไหนละ
โอ้ยเหี้ย ไม่ได้ยิงเลยสัส ทำไมหมาป่ามันไม่ตีวะ
เอามาตีหัวหน้าเผ่าพันธุ์ทำไมอะ
เอามันตีนะเมื่อกี้
อ้าว
Channel.
ไอพี่เต๋มือขวาพี่จะไปแล้วนะ
เอามา ใครอะ
มือขวาคนสนิทพี่อ่ะ
ใครอีกอะ
ฝั่งนู้นมันแจ้งไงปื๊ดเอ่อเอ่อตอนไหนอ่ะ
ไอ้เปิร์สไนท์
แล้วก็กำลังไต่สวนอยู่ใช่แล้วไอ้ปื๊ดมันไม่มีที่ที่แย้งอ่ะที่แย้งเลย
เอาแต่ก็มีหลังเขาข้าวให้พังไปเลย
ใช่เหรอ โอ้ยเฮ้ย
<laughs> เอ้ย
ไม่ไม่มันมีหลายอย่างโอ้ฝั่งมันก็ไม่มีที่แย้งไม่มีใครไม่มีใครไม่มีของแย้งมันยังใช้ปากเปล่าได้เลย
เอา เออ เอาก็ก็เราให้อภัยมันไงก็มาถึงว่า
ไม่มีใครบอกให้อภัยแอดมินน่ะแอดมินน่ะปัดตกไปเลยงงเหมือนกัน
โอ้โหแล้วไม่มีใครยิงอ่ะมันยันยังมันนี่ช่วยเลยเนี่ย
มันหลายอย่างมันหลายอย่างมันหลายอย่างพี่บอกให้
ไม่รู้อ่ะแต่มือขวาคนสนิทพี่อ่ะ ใกล้แล้วอ่ะ
เออจะไปหรือจะใครจะไปกูไม่สนทั้งนั้นอ่ะขอแค่แม่งใครทำผิด
<laughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เฮ้ยตาย
อ่ะต้องเอาฮะ
ตายหมดเลยปะน่ะ
อะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
ใครทำผิดไม่ต้องโดน
กูตาย